ขอแนะนำวิธีทำสมาธิแบบอานาปานสติ ซึ่งเป็นกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญมาก และใช้เป็นวิหารธรรมมากด้วยเช่นกัน ดังนี้ หนึ่ง เข้าใจคำว่าอานาปานสติให้ถูกต้องเสียก่อน เพราะถ้าเข้าใจผิด ก็จะทำให้ปฏิบัติผิดไปด้วย พอปฏิบัติผิด จิตไม่สบาย ก็ไม่อยากปฏิบัติแล้ว ความสุขคือเครื่องล่อชั้นเยี่ยม ทั้งฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศล ในฝ่ายอกุศลก็เอาความสุขจากกามคุณมาล่อให้จิตโหยหา ฝ่ายกุศลก็เอาความสุขที่เป็นความสงบความผ่องใสมาล่อให้อยากปฏิบัติ สอง อานาปานสติ หมายถึง การมีสติระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกตามธรรมชาติ ไม่ใช่หมายถึงการกำหนดลมหายใจให้เข้าออกตามอำเภอใจ หลายคนที่เจริญอานาปานสติไม่ได้ผล เพราะเข้าใจผิด คิดว่าอานาปานสติ หมายถึงการกำหนดลมหายใจเข้าออกตามอำเภอใจ เมื่อเข้าใจผิด ทำให้การปฏิบัติผิดไปด้วย เมื่อปฏิบัติผิด แทนที่ปฏิบัติแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายสบายและมีความสุข กลับรู้สึกอึดอัด เหมือนหายใจไม่ทั่วท้อง เหตุเพราะปฏิบัติผิดวิธี จึงปฏิบัติแบบย้อนแย้ง ไม่สัมพันธ์กับธรรมชาติการทำงานของร่างกาย แทนที่จะมีสติระลึกรู้ลมหายใจ กลับไปเป็นเจ้านาย คอยบังคับลมหายใจเข้าออก แล้วจะมีความสุขความสงบได้อย่างไร ในเมื่อผิดตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว สาม การกำหนดอานาปานสติมีอยู่สองอย่าง คือกำหนดรู้กับกำหนดเห็น กำหนดรู้ คือเวลาหายใจเข้าออก ลมกระทบตรงไหน ก็กำหนดรู้ตรงนั้น เหมือนยามยืนเฝ้าประตู ดูคนเข้าออก ลมเข้าก็รู้ ลมออกก็รู้ กำหนดเห็น คือวางใจให้สบาย เหมือนเรากำลังเฝ้ามองใครคนหนึ่ง กำลังนั่งหายใจอยู่ จิตจะอยู่เฉพาะหน้า ไม่ได้อยู่ในรูจมูก เมื่อเข้าใจหลักการปฏิบัติแล้ว ให้กำหนดสติไว้เฉพาะหน้า ดูผู้หนึ่งนั่งหายใจอยู่ หรือไปรับรู้ภายในช่องรูจมูก ที่ลมหายใจสัมผัส เข้าก็รู้ ออกก็รู้ แต่เป็นการรู้แบบเบาบาง เหมือนชำเลืองจิตมองลมหายใจ แต่ขณะเดียวกัน จิตก็คอยจ้องดูอารมณ์ที่จะเข้ามาปรุงแต่งจิต ทำให้สติขาด เผลอทิ้งฐานของตัวเอง ล่องลอยไปในอารมณ์ต่างๆ ที่เข้ามาชักชวน จนจิตกลายเป็นความฟุ้งซ่านรำคาญใจ เหมือนคนพเนจร ไร้ห้องหออยู่อาศัย เพื่อความเข้าใจง่ายในการปฏิบัติขั้นตอนนี้ จะสมมุติการปฏิบัติให้ฟัง ถ้าแบ่งสติออกเป็นสองส่วน คือ สามสิบ เจ็ดสิบ ในส่วน สามสิบ ให้อยู่กับการระลึกรู้ลมหายใจ หรือมีสติอยู่เฉพาะหน้า อีก เจ็ดสิบ ก็คอยจ้องดูอารมณ์ที่จะเข้ามาปรุงแต่งจิต ถ้าเปรียบสติเหมือนยาม จิตก็เหมือนเพชรเม็ดใหญ่ที่โจรอยากได้ โจรคืออารมณ์ต่างๆที่จะเข้ามาหลอกลวงสติให้ละทิ้งหน้าที่ยาม เพื่อเขาจะได้มาลักเอาเพชรไป จึงควรเข้าใจหลักการปฏิบัติตรงนี้ให้ถูกต้องว่า เป็นเหมือนยามเฝ้าทรัพย์ ฉะนั้น อย่ามุ่งแต่จะทำจิตให้สงบอย่างเดียว จนลืมระวังโจรที่อยู่รายรอบตัว เพราะฉะนั้นหน้าที่ยามจึงไม่ใช่เฝ้ามองเพชร อันตนทำหน้าที่รักษาอย่างเดียว แต่ต้องกวาดสายตามองโจรที่จะเข้ามาขโมยเพชรด้วย การมองชำเลืองดูเพชรบ้าง จึงเป็นการมองในลักษณะชำเลืองตามอง อ๋อ เพชรจึงอยู่ เมื่อปฏิบัติอย่างนี้ไปสักพัก จิตจะเริ่มรู้สึกผ่อนคลาย สบาย และเริ่มมีความสุขน้อยๆ กับการมีสติอยู่เฉพาะหน้า หรืออยู่กับการรับรู้ลมหายใจเข้าออก จากสติที่ตอนแรกแบ่งความสนใจออกเป็น สามสิบ เจ็ดสิบ สติก็จะเริ่มไหลมาอยู่ในช่องรูจมูกมากขึ้น เป็น สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนครบเต็ม หนึ่งร้อย เมื่อไหร่ สติก็จะตัดการระวังอารมณ์ภายนอก มาอยู่กับการรู้ลมหายใจเข้าออกภายในรูจมูกเพียงอย่างเดียว เมื่อจิตอ้อยอิ่ง คลอเคลียอยู่กับลมหายใจอย่างมีความสุข เสมือนแมวคลอเคลียแข้งขาเจ้าของที่เพิ่งกลับมาจากทำงานแล้ว ตอนนี้บางครั้งอาจจะเกิดนิมิต เห็นลมหายใจเข้าออกเป็นสีขาวเหมือนควันบุหรี่ ไหลเข้าออกรูจมูก แต่บางทีก็ไม่ปรากฏเป็นนิมิตให้เห็น เพราะจริงๆแล้วลมหายใจก็ไม่ได้มีรูปพรรณหรือสีสันแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นอย่าได้ใส่ใจในเรื่องนิมิตลมหายใจว่าต้องเป็น หรือถ้าเป็นก็อย่าสงสัยหรือแปลกใจ เพราะเป็นแค่นิมิตเท่านั้น ถ้าสงสัยหรือแปลกใจ จิตจะเคลื่อน สมาธิจะคลาย เพราะความลังเลสงสัย คืออุปสรรคอย่างหนึ่งของการทำสมาธิ สี่ ถ้ามีสติรู้อยู่อย่างนุ่มๆสบายๆต่อเนื่องไประยะหนึ่งแล้ว จิตจะรู้สึกว่าเห็นการรวมตัวของจิต ที่ท่านเรียกว่าเอกคตา สภาวะตรงนี้ท่านเรียกว่าปฐมฌาน เปรียบเหมือนแม่ตะขาบขดตัวโอบกอดไข่ ไม่สนใจอะไรอื่นแล้ว สนใจเฉพาะไข่ของตัวเองเท่านั้น ถ้าเป็นดังนี้แล้วให้ประคองจิต รู้อยู่เฉพาะเอกคตาจิตเท่านั้น อย่าได้กังวลหรือกลับไปใส่ใจลมหายใจอีก คำว่าเอกคตาจิตหรือเอกคตารมณ์แท้จริงคือการหดตัวของวิญญาณ คือจิตจะตัดขาดการรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วรับรู้อยู่เฉพาะมโนวิญญาณอย่างเดียวเท่านั้น ห้า เมื่อรู้อยู่เฉพาะเอกคตาจิตอย่างนั้นแล้ว จิตจะมีลักษณะเหมือนไหลลงไปในบ่อน้ำ ก็ปล่อยให้เขาลงไปตามธรรมชาติอยากรู้อยากเห็นอะไรในบริบทรอบข้างที่เป็นเสมือนปากบ่อ เพราะถ้าใส่ใจบริบทอื่นเมื่อไหร่ จิตจะไม่รวมตัวไหลลงไปข้างล่าง จะถอยหลังกลับมารับรู้อารมณ์อื่นตามเดิม อย่างนี้ท่านเรียกว่าสมาธิเคลื่อนแล้วคือจิตไม่สงบไม่เป็นสมาธิแล้ว หก เมื่อจิตไหลลงไปตามธรรมชาติแล้ว ก็จะปรากฏธาตุรู้ธาตุเห็น อยู่บริเวณกลางทรวงอก สภาวะตรงนี้ท่านเรียกว่าทุติยฌาน เมื่อปรากฏธาตุรู้อยู่ตรงนี้ ความรู้สึกจะมีสองอย่าง เหมือนแม่อุ้มลูกน้อยอยู่ในห้อง ในบางคราวก็มองออกไปตรงช่องหน้าต่าง แม่เปรียบเหมือนสติ ลูกเปรียบเหมือนเอกคตาจิต มองออกไปตรงช่องหน้าต่างหมายถึงในบางคราวนานๆครั้งที่มีความคิดผุดขึ้นมาในใจ จิตจะคลายความเป็นเอกคตาจิต ไปรับรู้ความคิดนั้นแต่ไม่เลื่อนไหลไปกับความคิดนั้น เหมือนลมพัดโชยต้นไม้ใหญ่ ใบเล็กใบน้อยไหว แต่กิ่งและลำต้นสงบนิ่งเหมือนความคิดดับไปแล้วจิตจะกลับมารับรู้ยังฐานเอกคตาจิตตามเดิม เจ็ด เมื่อประคองเอกคตาจิตที่รวมเป็นหนึ่งบริเวณทรวงอก ตามควรแก่สภาวะจิตแล้ว จิตจะไหลเลื่อนลงมาอยู่กลางท้องโดยอัตโนมัติเหนือการบังคับและควบคุมของเรา เมื่อรวมเป็นเอกคตาไประยะหนึ่ง จิตจะเริ่มแยกความรู้สึกออกจากกาย หมายความว่าเมื่อปฏิบัติถึงตอนนี้ แม้ร่างกายจะถูกทุกขเวทนารบกวนอย่างไร ทุกขเวทนานั้น จะถูกจำกัดขอบเขตอยู่เพียงแค่กายเท่านั้นจะไม่ลามมาถึงจิต ตรงนี้ท่านเรียกว่าตติยฌาน คือกายเป็นทุกข์แต่จิตจะไม่เป็นทุกข์ด้วย อุปมาเหมือนน้ำกับใบบัว แม้อยู่ด้วยกันแต่อยู่แบบแยกกันอยู่เหมือนไข่แดงกับไข่ขาวแม้อยู่ในฟองเดียวกันแต่อยู่แบบแยกกันอยู่ เหมือนกับน้ำกับน้ำมัน แม้อยู่ในภาชนะเดียวกันแต่อยู่ด้วยกันแบบแยกชั้นกันอยู่ หรืออุปมาเหมือนไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาล แม้คนป่วยจะเจ็บปวดร้องโอดโอยคนไปเยี่ยมก็รับรู้อยู่ว่าคนป่วยกำลังเสวยทุกขเวทนาแต่คนไปเยี่ยมก็ไม่เสวยทุกขเวทนาด้วย แค่เพียงรับรู้ว่าคนป่วยกำลังเสวยทุกขเวทนาเท่านั้น แปด เมื่อประคองเอกัคคตาจิต เอกัคคตารมณ์อยู่อย่างนี้ จิตจะเริ่มวางอุเบกขาในกาย คือไม่รับรู้แล้วว่ากายเสวยทุกขเวทนา ถ้าประคองจิตต่อไปอีก จิตจะวางอุเบกขาในกายสิ้นเชิง ตรงนี้ท่านเรียกว่าจตุตถฌาน คือไม่รับรู้แล้วว่าโลกนี้มีกายอยู่หรือไม่ ถ้าจะเรียกว่ากายหายไปก็ไม่ผิด